สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมีแนวทาง อา ของแอดมาฝากค่ะพี่น้อง ของแอดคือ แอดสงกรานต์นะคะพี่น้อง คืองวดก่อนนะคะ งวดวันที่สิบหกกันยายน หกเจ็ดที่ผ่านมานะคะ แอดกะ ฝันนะคะ ฝันเห็นงูเขียวนะคะ อันนี้จะเท้าความนะคะ เท้าความความฝันของแอดที่ วันที่งวดวันที่สิบหกกันยายนที่มันเข่าสามเจ็ดตรงๆไหมคะพี่น้อง นี่ไหมคะ หลักฐานนะคะ มันเป็นคำทำนายเหรอคะ เข่าสามเจ็ดตรงๆนะคะ หลักฐานก็คือฝันเห็นงูเขียวนะคะ อยู่บนมุ้งนะคะ อยู่เทิงมุ้งของแอดของสงกรานต์นะคะพี่น้อง ตีเอาบ่เข่าแต่ว่าไปเข่าเลข ทำคำทำนายนะคะ สามเจ็ดตรงๆค่ะพี่น้องเอ้ย กะ มีผู้ใดถือนำก็ดีใจนะคะ ผู้ใดถือนำก็ดีใจนะคะความฝันของแอดมันกะแปลกๆนะคะก็เลยก็เลยมานำเสนอนะคะ คือเฮา มีความฝันอีหยังเฮากะเอามานำเสนอเพียมันออกนะคะพี่น้อง มันก็เลยออกมันก็เลยเข้ามาแล้ว สองงวดซ้อนแล้วนะคะความฝันของแอดนะคะ เข้ามาแล้วสองงวดซ้อนแล้วนะคะ ความฝันก็ดีนะคะ กะงวดนี้เพิ่งจะฝัน วังมื้อวานนี่นะคะมื้อวานก่อนนี่นะคะ ฝันก็เลยเพิ่งจะเอาลงนะคะ กะฝันต่องวดแล้วกะฝันสั้นๆค่ะพี่น้องงวดนี้ ฝันบ่ยาวดอก ผู้ใดถือนำแอดงวดวังหันก็ดีใจนำนะคะ มันเข้าตามเจ็ดตรงๆนะคะงวดวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะคะ สำหรับ ผู้หนึ่งอีกกับแม่ลำดวนและกับพอสอนะคะ เดี๋ยวจะไปตามนะคะผู้ที่เข่านะคะเข่า ตรงๆพอสอเข่าทึ่งบนทึ่งล่างเลยค่ะงวดนี้เอ้ยงวดวังวันที่สิบหก กันยายนหกเจ็ดเข่า ทึ่งบนทึ่งล่างเลยเด้อค่ะพอสอรอเด้อค่ะพี่น้อง บ่หันไปหาเพิ่นนะคะ เพิ่น บ่หันใดนะคะก็เลยบ่หันไปนะคะ กะแม่ ลำดวนก็คือกันค่ะแม่ลำดวนกะ เดี๋ยวจะไปหานะคะกะเข่าแม่ลำดวนก็เลยกะเข่าสามเจ็ดนะคะพี่น้อง แม่ลำดวนกะ เด็กบ่หลายโตนะคะ กะเข่านะคะแม่ไล่คือกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปตามให้ค่ะ แม่ไล่คุณยายลาตีก็คือกันเด้อค่ะคุณยายลาตีงวดวังหันกะ อ่า หกสองตรงๆคือกันค่ะ คุณยายราตรีก็เลยนะคะ กะแอดกะฝัน เลขออกประมาณมือสองมือนะคะก็เลยมาฝัน <coughs> แต่หันบ่ได้ลงค่ะมือนั้น <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะพี่น้อง <coughs> ฝนตกแห้งค่ะ ช่วงนั้นฝนตกแห้งก็เลยก็เลยบ่ได้ลง ก็เลยเพิ่งจะมาลงนะคะ ของแอดฟังความฝันงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะคะ ความฝันของแอด ฝันบ่ยาวค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อที่เฮาไป มื้อสมมุติว่าเลขออกวันที่สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะคะ ก็ขอเว้าก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เพื่อจะให้ได้เวลาเวลาเนาะค่ะ เพราะว่าฝันบ่ยาว มื้อนั่นก็ไปมื้อรุ่นมาเป็นวันที่สิบเจ็ดกันยายนก็เลยไปจับปูขาวเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะ ปูขาวก็เด้ปูขาวกับเข่างวดวังหันเข่าสองงวดซ้อนแล้วนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สามก็จับไปแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ หรือว่ามันจะเป็นเลขตัวนั้นก็บ่รู้จักเนาะค่ะ ไปจับมาแล้ว หลังจากไปจับปูขาวมาก็เลยมาฝันดีเนาะค่ะพี่น้อง ฝันดีแบบใดเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟังนะคะ กะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดกะฝันในตองวดฝันหลังจากไปจับเลขปูขาวมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เฮาขอให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแค่แนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ นะคะ เฮาบ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดแต่นำเสนอเป็นแค่แนวทาง มักกะจัดขัดกะผ่านค่ะบ่หรือว่าจะเบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เอาบัดนี้ก็จะเริ่มเข้าความฝันของแอดนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะคะพี่น้อง แอดกับฝันบ่ยาวค่ะ แอดกับฝันบ่ยาว ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้องเอ้ย ไปเก็บเห็ดอีหยังมาได้หลายคักแท้นะคะ ไปเก็บเห็ดได้บักหลายพี่น้องเอ้ย ได้ตั้งว่าสามตะกร้าสามกะตาเนาะค่ะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่ากะตาเนาะค่ะ กะตาห่างนะคะ กะตาห่างสามสามกะตาเลยค่ะพี่น้อง พี่น้องจะตีว่าจังใดค่ะ ฝันสั่นๆจังสี่ล่ะ แต่หลังจากไปจับปูขาวมาแล้วค่ะพี่น้อง พาพ่อบ้านนะคะ พ่อยันพ่อบ้านไปจับปูขาวมาแล้ว ก็เลยมาฝันนะคะส่ำว่าต่องวดล่ะค่ะ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดมาได้สามตะกร้ามันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือจังใดก็บ่รู้หรือว่าจะตีว่าจังใดแต่แอดก็ตีอยู่ดอกค่ะ แอดก็ตีอยู่ฝันสั้นๆซ้ำนี่ล่ะพี่น้องตีง่ายๆเนาะ แอดก็ตีสามตะกร้าเนาะมันก็เป็นตะกร้ามันก็เป็นม่นๆก็จะเป็น ม่นๆนะคะพี่น้อง แอดก็จะตี ศูนย์สามนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แอดตีศูนย์สามนำ ตะกร้า หรือผู้ใดสิตีแบบใดก็ทักแอดมาได้เด้อค่ะแอดก็ตีเลขสามโตนะคะสามห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ด อ่าไปเก็บเห็ดเนาะค่ะก็เลยคลอง ห้าเจ็ดเนาะค่ะก็เลยคลองสามห้า ก็เลยเอาสามห้าเจ็ดค่ะพี่น้องพี่น้องจะว่าคือกันบ่ ก็เลยตีสามห้าเจ็ดห้าเจ็ดแยกแยะออกกับสามห้า สามเจ็ดนะคะพี่น้องโตเก่าค่ะ โตเก่าหรือว่ามันจะมาขึ้นบนกับบ่จักนะคะพี่น้องเนาะ กับศูนย์สามค่ะพี่น้อง ศูนย์สามเป็นตัวกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นตะกร้ากลมๆมันสามตะกร้าก็เลยเอาศูนย์สามไปนะคะพี่น้อง แล้วก็ เลขคำทำนาย เก็บเห็ดได้หลายเนาะค่ะ มันมีแต่คำว่าเก็บเห็ดได้หลายบ่มีเก็บเห็ดได้สามตะกร้า คำทำนายก็เลย สี่เก้าหนึ่งแม่พี่น้อง สี่เก้าหนึ่งคำทำนายนะคะ ก็เลยแยกแยะออกให้สี่เก้า สี่หนึ่งเก้าหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่คือเลขคำทำนายเด้อค่ะ นี่ค่ะ เลขความฝันของแอดก็เลยนะคะ ฝันสั่นๆค่ะฝันตะตองวด <coughs> ขอโทษค่ะหรือว่า หรือว่าเลขของปูขาวจะเข้าหรือจังใดนะคะพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะคือเลขของ <coughs> แอดสงกรานต์ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะคะ เป็นแค่แนวทางเด้อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮา เลขหน้าเลขหลัง เลขท้ายเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> โอ้ยเนาะ ข่อยก็เลย <coughs> เป็นคนแพ้อากาศค่ะมันมืดครึ้มเลยแพ้อากาศ ก็ขอให้โชคให้หมานนำกันกับทางช่อง สงกรานต์นะคะพี่น้อง เฮาก็ขอสนับสนุนหวยรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอขอบคุณคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เพื่อจะได้ตามหาตัวเลขเด็ดๆมาให้กับ เอฟ ซี นะคะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องน้อยๆนะคะ ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็โชคโชคหมานหมานนำกันกับแอดสงกรานต์นะคะ ในวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ